Into the thick of it. Into the thick of it. Ugh.
3, 2, 1. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein,
We
climb aboard, get ready to explore. There's so much to find.
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับน้องที สวัสดีครับวันนี้ครูกบมีผู้ช่วย เป็นน้องทีนะครับเป็น เด็กศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับ เด็กๆนะครับสังเกตนะครับบนพื้นเนี่ยจะมีเส้นสีแดงพร้อมกรวยหลักนะครับครูกบจะให้เด็กๆวันนี้ทำอะไร นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ให้เด็กๆทำอะไรกันนะครับ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกประสาทสัมผัสฝึกทักษะนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องทีกันนะครับกับครูกบไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะให้เด็กๆทำอะไรแล้วเด็กๆอย่าลืมนะครับหาอุปกรณ์ นะครับเชือกฟางนะครับ ถ้วยหรือขวดน้ำก็ได้นะครับอะไรก็ได้เอามาวางไว้ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะครับเด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับน้องทีพร้อมยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับอ้าวน้องทีเดินก่อนเลยครับ นะครับเด็กๆครูกบให้เด็กๆเนี่ยฝึกเดินบนเส้นเชือกนะครับการทรงตัวนะครับ ให้อยู่บนเส้นเชือกนะครับไม่ให้ตกนะฝึกทักษะนะครับประสาทสัมผัสและก็การทรงตัวนะครับฝึกเดินเห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้เด็กๆวิ่งเลยครับ วิ่งอ้อม สิ่งกีดขวางนะครับอย่าให้ชนนะครับน้องทีเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งรอบครับไปเลยครับดูนะครับเด็กๆฝึกนะครับ ฝึกการเดินนะครับเดินอยู่บนเส้นเชือกนะครับ เดินไปเลยเดินไปเรื่อยๆนะครับฝึกบนอยู่บนเส้นเชือกนะครับเด็กๆเด็กๆสามารถฝึกได้เชือกอะไรก็ได้นะครับเด็กๆหาเชือกมานะครับแล้วมาเป็นจุดต่างๆนะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมสิ่งของอ้อมขวดน้ำโค้กขวดน้ำปลาขวดน้ำอัดลมอะไรก็ได้นะครับ เด็กๆครับน้องทีมาทางนี้เลยครับ เด็กๆครับอย่าลืมนะครับไปฝึกทักษะประสาทสัมผัสในด้านนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝึกฝนออกกำลังกายให้ร่างกายของเราแข็งแรงใช่ไหมครับน้องพี่ วันนี้บ๊ายบาย